เอเชียพาวะเบาแจกใหญ่หวยไรยวันหวยไทยลุนล้านได้ทุกเงืดน ปรับรูปแบบโชมใหม่แทงง่ายใช้งานคล่องแทงได้เร้ายจสูงสุดบาทละ900พิเศษขั้นสุดแทงหวย3ตัวต่อ1บินรวม100บาทแทงหวย2ตัวและแลกวิ่ง1บินรวม200บาทรับฟรีตัวลุ้นแจ็คพอตมูลค่ากว่า5ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรวย2ต่อกับรางวัลมินิแจ็คพอตอีกมากมายและาเล่น powerball สำหรับคืนนี้ ซื้อหวยกับเอเชียพาวเวอร์บาลแทงง่ายใจเต็มไม่มีอันมูลค่ารางวัลแจ็คพอตในคืนนี้คือเริ่มจับรางวัลกันเลยและลูกแรกคือ ลูกที่สองฮ <G ül> ลูกที่สาม ลูกที่4 3ลูกที่ห้า ลูกที่6หนึง่งและหมายเลขเ r าบอกสำหรับคืนนี้คือขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมายเลข power ball ได้แก่ อยากรู้ว่าคุณชนะรางวัลหรือเปล่าสามารถดูผลรางวัลได้ที่แอปเอเชียพาวเวอร์บอลและทางเว็บไซต์ของเรา